สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายรอบค่ำค่ะ วันนี้กูว่างว่าง ได้เข้าไปดูคลิปของมึงนะ กูติดใจอยู่คลิปนึง มึงไปติท่านั่งป้าแตนเหรอ แบบว่านั่งอย่างนี้เนี่ย สมัยมึงเนี่ย ตอนเป็นเด็กๆ ตอนเป็นสาวๆเนี่ย ไปบ้านปู่ ถ้าไปนั่งริมๆแบบนั้นน่ะ โดนตี นิสัย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มึงว่าโอ้กูก็จำไม่ได้ กูไม่ชอบจำเท่าไหร่หรอก ญาติโก เดี๋ยวนี้ญาติโกโหติกาปู่ย่าตายายมึงตายหากันหมดแล้วเหรอวะ ทำไมทำไมไม่มาดูหลานด่าคนอื่นด่าโคตรเง่าคนอื่นวะ กูว่ายิ่งกว่า ยิ่งกว่าที่มึงนั่งริมๆนะ เออ มึงส่งให้เขาดูหน่อยสิ เขาจะได้เชียร์ว่าโอ้ มึงเก่งนะ มึงด่าคนได้ทั่วโลกเลย ส่งไปให้เขาดูหน่อยสิ เขาจะได้ภูมิใจ หรือเขาตายหากันหมดแล้วต้นโคตรโคตรเง่าตระกูลมึงอะ พ่อแม่มึงตายหากันหมดหรือยัง อืมส่งให้เขาดูหน่อยนะ เขาจะได้ภูมิใจว่าหลานคนเก่งของเขาอะ เชื่อฟังทุกอย่าง ไม่ให้นั่งริมก็ไม่นั่ง นะ ส่งไปให้เขาดูหน่อยสิคลิปอะ อืม คนในประเทศไทยอะญาติมึงอะส่งไปให้เขาดูหน่อย เนี่ยแหละนะเขาถึงว่า คนแก่อะมันจะนิสัยกลับกันมันจะกลายเป็นเด็กแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องขึ้นเมนนะมึงอ่ะ เดี๋ยวเขาอ่านประวัติน่ะ เดี๋ยวเขาไม่มีอะไรอ่านเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรอ่าน มึงก็เลยแบบโอ้โห เดี๋ยวเขาจะต้องเขียนประวัติล่ายาว ลูกมึง ลูกมึงคงอ่านไม่ได้หรอกนะ เพราะลูกมึงปัญญาอ่อนน่ะ มึงหา มึงทำคลิปไว้เยอะๆ หาเงินไว้เยอะๆอ่ะ มึงเอาไปรักษามันก็ไม่หายหรอก เพราะเวรกรรมบาปกรรมอ่ะ มึงไปสาปแช่งเขาด่าเขา ขนาดกูเพิ่งรู้จักมึงแค่ ไม่กี่ปีเอง กูเพิ่งเคยเห็นหน้ามึงอ่ะ มึงยังด่าขนาดนี้แล้วไอ้พวกที่ คบกับมึงแต่ก่อนๆน่ะ ไม่สาปแช่งมึง มึงสาปแช่งเขาอะ แล้วมันไม่เป็นความจริงอะมันย้อนมาเข้าลูกมึง มันย้อนกลับมาเข้าลูกมึงอะกูเลยสงสารลูกมึงจริงๆแม่มันทำเวรทำกรรมไว้อะ ไปสาปแช่งคนอื่น ขนาด ขนาดคลิปเขาเอาไก่ให้หมากินมึงยังเอามาบูลลี่เอามาพูดเลยโอ้ยเหลืองเอ้ยเนี่ยแหละนะ บาปกรรมมันมีจริง ลูกเลยกลายเป็นเด็กปัญญาอ่อน มึงทำคลิปพยายามทำคลิปหาเงินหาทองไปรักษาลูกโอ้ยโอ้ย ไม่ได้หรอก มึงขนาดมึงอะพยายามหาแบบเนี้ย มึงแก่จนสมองกลับแล้วเดี๋ยวได้ขึ้นเมนแล้วมึงอะ ก็ดีเหมือนกันนะลูกๆที่เหลือจะได้อ่านชีวประวัติว่า มึงด่าใครบ้าง มึงด่าใครบ้าง เดี๋ยวมึงก็จะได้ เอาไปพูดอวด อวดญาติโกโหติกามึงปู่ย่าตายายในเมืองนรกอะ่ะ ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยว มันจะได้ไม่มีอะไรพูดนะอืมเอาไปอวดเขาในเมืองนรกนะ ว่าโอ้โหด่า ชาวบ้านกกอกด่าคนโน้นคนนี้ อืมเอาไปปัวเอาไปอวดพูดอวดเขานะ ในนรกอ่ะไม่รู้ขุมไหนไปอยู่ขุมไหนกันก็ไม่รู้นะ ปู่ย่าตายายของมึงอ่ะ อาจจะไม่ได้พบกันก็ได้อาจจะอยู่คนละหลุม มัน กูก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอก อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงบอกว่า เอ่อผัวเมียลูกมึงอ่ะ ลูกนอกไส้มึงน่ะหย่ากันแล้ว ก็ไม่ยุ่งต่างคนต่างอยู่ กูเห็นมึงยุ่งตั้งแต่ ยังไม่มีคลิปเลยเขายังไม่ได้ทำคลิป ได้ยินว่าเขาควงผู้หญิงคนนั้น ก็ช่างเขาสิ มึงไปเสือกอะไรด้วย ไหนบอกว่าอยู่ใครอยู่มัน เนี่ยแหละนะ เขาเรียกว่า แก่แล้วอ่ะ นิสัยมันจะกลายเป็นเด็กเด็กก็ไม่ใช่เด็กธรรมดานะมึงอ่ะเด็กปัญญาอ่อนอ่ะ อัลไซเมอร์อ่ะเป็นเด็กอัลไซเมอร์ หลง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 ลืมลืมคำพูดตัวเอง ไม่ไหวอ่ะ ทีแรกกูก็นึกว่า พูดคุยกับคนที่มันมีการศึกษารู้กูก็เออฟังดูว่า อาจจะ อาจจะแบบ กูก็ คิดว่าคบบัณฑิต เปล่าอ่ะ กูไม่ได้คบบัณฑิตเลยอ่ะ กูคบแบบอืมกูก็เสียดายเวลาเหมือนกันนะ ขนาดกูคบมึงนิดเดียวเองอ่ะ มึงยังเที่ยวไปสั่งสอนคนโน้นคนนี้ ไป ไปบูลลี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขามุมนั้นมุมนี้ เฮ้ย อีเหลือง ดีนะเขาถ่ายทอดมุมนั้นมุมนี้ให้มึงดู มึงอะไปติเขา บ้านมึงอะเก็บกวาดบ้างนะก้นบุหรี่อะ ก้นบุหรี่ขวดเหล้าอะ เก็บบ้างอืม เวลาไลฟ์สดน่ะ อย่าอยู่แต่มุมเดิม ไลฟ์สดเก็บบ้างก้นบุหรี่อ่ะ อืมขนาด ขนาดมึงอยู่แต่ในบ้านในห้องไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ มึงยังไม่ขาวเลยนะ กูสังเกตดูแล้วอ่ะ มันดำถึงกระดูกเลยไหมของมึงอ่ะมึงเคยเก็บอืม เกิดอุบัติเหตุแล้วหมอผ่าตัดกระดงกระดูกไหมอ่ะ มันดำถึงกระดูกไหมมะมึงอ่ะ มึงไม่ต้องไปบูลลี่แล้วมึงมึงไม่ต้องไปบูลลี่อ่ะวัวไอ้ไหลหรอกนะ มันป่วยมันก็โทรให้หมอมารักษา ไม่เหมือนลูกมึง กูว่าไม่เหมือนลูกมึงนะของวัวไอ้ไหลเนี่ยมันป่วยปุ๊บเขาสังเกตเขาเลี้ยง อืม เขาก็โทรให้หมอไปรักษา นะอีเหลือง แต่ลูกมึงเนี่ย แพะตาย แพะตายโทษคนอื่น อ้าว ตายละไม่ยอมโทษตัวเองสักที แพะตายก็โทษคนอื่นร้องห่มร้องไห้ โถโถ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลูกมึงลูกมึงจะเปิดอ่ะลานยางเหรอศึกษาเหรอ อืม อย่าว่าไปนะ เดี๋ยวเขาได้ยิน ขนาดให้คน ขนาดไปทำนา เขาให้ทำนารับจ้างกินข้าวอ่ะ มันยังขโมยมันยังขโมยข้าวเขาเลยลูกมึงอ่ะ ทีแรกกูก็ไม่รู้หรอก ทีแรกกูไม่รู้เลยนะ มันมันเอากระสอบข้าวมาไว้บ้านกูเอ้า อะไรมึงเก็บไว้ข้าวทำข้าวปลูกเหรอ หรืออะไรหรือคุยกัน พอแบ่งข้าวกันเสร็จมันมายกเอาเอาไปอะ เอามึงเก็บข้าวปลูกไว้เหรอ แหม ไม่หรอกมันบอกว่า ข้าวมันไม่ถึงอะข้าวมันไม่ถึง แบบข้าวมันหมดก่อนน่ะ ไปเหยียบเหยียบเอาแล้วเอามาเก็บไว้ก่อนน่ะ แค่นั้นก็เอาลูกมึงอะ โอ้ยแล้วจะไปเปิดลานยาง ตายฮาละ ไม่รู้จะโกงน้ำหนักไม่รู้จะโกงอะไรเขาละ โอ้ย แล้วแล้วไม่ใช่ธรรมดานะเสียงเขาล่ำลือไปไกลแล้วลูกมึงอ่ะโอ้ย ลูกนอกไส้มึงอ่ะ มึงรู้ไหม มันข่าวเสียหายไปแล้ว ทั้งเรื่องแพ้เอ่ยลูกมึงไม่เคยยอมรับความจริง เหมือนมึงอะ มึงไม่ต้องเสแสร้งว่า ไอ้ไหลไม่มีปัญญาหาคลิปและต้องคอยฟังมึง เออกูว่าไม่ใช่หรอก กูว่าไม่ใช่นะมึงต่างหาก บอกว่าอยู่ใครอยู่มันแก่ขนาดนี้แล้ว กูว่ามึงไปเสือกทุกทุกช่องเลยนะ กูว่ามึงไปเสือกทุกช่องเลยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผัวผัวลูกมึงอะ ผัวเก่าลูกมึงอะ มันจะควงใครหรือไม่ควงใคร มันก็ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับลูกมึงแล้วแต่กูว่านะ มันเป็นเจ้านายที่ดีนะมันสั่งให้มึงไปสืบคนนั้นว่าให้คนนี้มึงก็ไป ขี้ข้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขี้ข้าแบบเต็มร้อยเลยอ่ะ เต็มตัว ขี้ข้าขี้ข้าอีสำลีแบบเต็มตัวเลย มึงอ่ะ มันอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเข้าช่องนั้นเข้าช่องนี้ โอเคนะมึงเนี่ยเออได้การได้การ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามันรักมึงจริง อีเหลือง ถ้าอีสำลีมันรักมึงจริงอ่ะมันไม่คุยแชทแล้วลบคุยแชทแล้วลบหรอกนะเพราะนั่นคือการ ไม่ไว้ใจกันแล้วมันถึงลบนะ กูจะบอกมึงให้เนี่ยแหละกูถึงพูดว่า มึงอ่ะเป็นขี้ข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขี้ข้าเต็มตัว ใช่ไหมมึงมึง แล้วพวกมึงก็หัดยอมรับความจริงบ้าง หัดยอมรับความจริงบ้างนะ ว่าพูดอะไรออกไปให้จำบ้าง อย่างมึงบอกว่าอยากให้ของขวัญมันอยากให้ของขวัญมันเกิดลูกกู เออแล้วมาบอกว่าแล้วมาบอกว่ากูเนี่ยอยากได้เป็นเงิน เปล่าลูก อะไรที่ลูกกูอยากได้แล้วกูซื้อให้แล้วค่ะ อืม อยากได้มันอยากได้อะไรกูหาให้แล้ว เออพอดีลูกกูอยากดูหนัง พอดีมึงก็ให้กูก็ให้เข้าไปดูหนัง แค่นั้นเองนะอีเหลืองไม่ต้อง ก็นึกแล้วว่า เห็นแก่เงิน โอ้โหย กูว่า มึงน่ะเห็นแก่เงินมากกว่ากูอีก ดีนะที่ ที่มึงบอกว่าอยากจะโอนเงินมาให้ ลูกสาวปาน อยากจะโอนเงินมาให้ลูกสาวปานฝากผ่านกู ดีนะที่กูแบบเออไม่รับอ่ะเดี๋ยวกลัวมันวุ่นวายถ้ากูรับอีกเนี่ย เป็นเรื่องอีกนะ เดี๋ยวจะหาว่ากู อยากได้หน้า โอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีมึงอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เงินที่ที่ให้เขาลำบนอะกูลำบนแก้บนให้มึงอะ มึงจ้างกูค่ะมึงจ้างเด็กๆมึงจ้างลูกกูค่ะ เออกูไม่ได้บนค่ะ แหมมีปัญหาเยอะจริงอีเหี้ยนี่ หรือกลัว หรือกลัวว่า เวลา เขาเอาเข้าเมนเข้าโรงเข้าอะไร จะไม่มีประวัติ ไม่ต้องห่วงมันน่าจะมีประวัติเยอะแล้วแหละ กูว่านะ มึงเอาไปพูดอวด ปู่ย่าตายายที่ตายหาตายโหงของมึงอะ ฟังได้แล้วนะว่าหลานคนดีของเขาอะ ผู้เชื่อฟังอะ ผู้ที่เชื่อฟังไม่ให้นั่งริมก็ไม่นั่ง มันด่าคนนู้นด่าคนนี้นิสัยเนี่ยเหี้ยมากอะมึงเอาไปเล่าให้ปู่ย่าตายายที่ตายหาของมึงฟังได้แล้วนะ อืม ถ้าเขายังอยู่ก็เอาไปเล่าให้เขาฟังบ้างแต่กูว่าน่าจะตายหาตายโหงกันหมดแล้วอะขนาดมึงอะ ใกล้จะไปเจอกันในนรกแล้วอะนะ กูแบบ เผื่อมึงเป็นอัลไซเมอร์แล้วมึงจำไม่ได้อะ กูเลยบอกบอกไว้ว่าอย่าลืมเอาไปพูดอวดเขานะ อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้พูดอวดก็ได้เพราะมันอยู่ในนรกคนละขุม นะอีเหลือง มึงไม่ต้องกระเสือกกระสนน่ะหาเงินไปรักษาหรอกลูกมึงน่ะ มันปัญญาอ่อนแล้วเพราะแม่มัน ไปสาปแช่งคนโน้นคนนี้ กลด่าคนโน้นคนนี้ไปทั่ว ผลกรรมมันเลยตกที่ลูกมาตกที่ลูกมึงนะ ไม่ต้องไม่ต้องไปดิ้นรนหานะเงินน่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องกินแค่มาม่าก็ได้กินอย่างอื่นบ้างก็ได้นะ นะไอเหลือง มึงคิดว่ากินมาม่ามาม่ามันจะเป็นเส้นหยักๆหรอ มึงคิดว่ากินแล้วอ่ะ ให้สมองมึงมีเส้นหยักๆหยักๆเหมือนเหมือนเส้นมาม่าเหรอ มันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ อืมมันไม่เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะขาดสารอาหารนะปอบอีเหลือง ไม่ต้องไม่ต้องประหยัดแล้วเก็บเงินไปรักษาลูกมึงหรอกมันปัญญาอ่อนแล้วมันไม่หายแล้ว